ตอนนี้รอบอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบสาม นะครับ สองพันหกร้อย รอบนะ ประมาณนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แดดอ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแดดให้ดู แดดไม่ได้แรงนะครับ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่เห็นนะ แดดอ่อนนะครับ โอเค ถือว่าแจ่มเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ ได้มารีวิวนะ โซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือเป็น submerse นะครับ submerse นะ สองแรงนะครับ ก็จะใช้วิธีนี้เลยนะครับ ขึ้นมาที่ถังตัวนี้ ส่วนที่ล้นก็เรื่องของเขานะครับ ก็เอาไปใช้ด้านข้างเอานะครับ แล้วก็อันนี้ใช้ไปแล้ว สี่ เดือนนะ สามเดือน สี่ เดือนนะครับ นะ ขุดตั้งแต่มกรานะครับ ก็เริ่มทำเนี่ยเป็นไงฮะ ตอนนี้น้ำก็โอเค เอาไว้เลี้ยงกุ้งนะครับ เราจะไปดูนะฮะ อันนี้สี่แผงนะครับ สองแรงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบมันเท่าไหร่นะครับ ส่วนวิธีการต่อนะครับของที่นี่ก็คือไม่ได้ใช้กาวเลยนะครับ ใช้วิธีการกระแทกเอานะ เพราะว่ามีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ ย้ายตรงนั้นตรงนี้นะครับ เพื่อวางแผนต่อไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำ สามสิบสามคูณสิบแปดนะครับ ลึกสามเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เอาน้ำเข้านะครับ เพราะว่าก็จะตากดินไว้ก่อนนะครับ ก็รอถ้าเกิดมีโอกาสฝนตกก็ ก็ตกลงมานะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยฮะ น่าสนใจตรงที่ว่าก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ น้ำดี น้ำใสแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็คือใส่ซับในเข้าไป สี่สิบ เมตรนะครับ ซับใน สี่ นิ้ว ส่วนกันทรุดก็คือ หก นิ้วนะครับ เป็นบ่อ หก นิ้วนะ ส่วนน้ำออกนี้คือ สอง นิ้วนะครับ ช่างทำไว้ดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบนั้นนะครับ ตอนนี้แดดไม่มีนะครับ แสงอาทิตย์อยู่ประมาณนี้นะครับ นะ รอบอยู่ประมาณไหนนะครับ ถ้าแสงอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้นะครับที่อย่างที่บอกนะครับ แดดอ่อนนะครับ แดดอ่อนก็อยู่ที่ ร้อยสามสิบห้าโวลต์นะ ประมาณนะครับ ไม่รู้ว่าใกล้ขนาดไหนจะได้เห็นนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบห้านะครับ ประมาณนี้ อันนี้โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดไปที่รอบนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ ตอนนี้รอบอยู่ที่ สองพัน หกร้อยสามสิบสาม นะครับ สองพันหกร้อย รอบนะประมาณนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แดดอ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแดดให้ดู แดดไม่ได้แรงนะครับ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่เห็นนะ แดดอ่อนนะครับ โอเค ถือว่าแจ่มเลยครับ ให้แอมนะครับ ก็อยู่ที่ หก จุดหก แอมป์นะ หกจุดหก แอมป์ก็ตีเป็นเจ็ดแอมป์ก็ได้หรือหกแอมป์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยก็จะ หย่อนนะครับมาที่หกแอมป์แล้วกันนะครับ ก็ไปดู วัตต์แล้วกันนะ แผงแผงสี่แผงเนี่ยสามร้อยสี่สิบวัตต์ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นะแดดประมาณนี้นะครับสี่แผงนะครับ รวมได้แปดร้อยสามสิบเจ็ดนะ สามสิบเก้า แปดร้อยกว่านะครับ ประมาณนี้ เป็นไงครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แจ่มไปเลยขออนุญาตย้อนไป ตอนนั้นนะครับ ตอนที่ติดสามแผงเนี่ยแผงนี้ยังไม่มานะคือ ช่างรอนะครับ ก็เลยต่ออนุกรมสามแผงก่อน นะตอนนั้นผมอ่านค่าได้ได้ร้อยเก้านะร้อยเก้าโวลต์แต่ตอนนี้พอสี่แผงปุ๊บร้อยสามสิบสี่แต่แดดไม่แรงนะครับ ตอนนั้นแดดแรงร้อยเก้าโวลต์ นะต้องมาลุ้นตอนแดดแรง นะไม่รู้ว่าจะแรงตอนไหนครับ เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงแต่เหมือนฝนจะตก ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสามแผงเนี่ยแดดแรงได้ร้อยเก้าโวลต์ ลืมดูรอบครั้งที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้สี่แผง ร้อยสามสิบสี่โวลต์ แล้วก็ รอบอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะ ก็จัดว่าโอเคนะครับ น้ำก็ยังไหล ต่อเนื่องนะครับ ไหลต่อเนื่อง เต็มแล้ว ข้างๆเนี่ยเต็มแล้ว ตรงนี้เต็มไม่มีวันหมดนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้เอาใส่นะครับ เดี๋ยวอยากจะทราบเหมือนกันว่าเวลาเขาใส่เนี่ยเขาจะใช้เวลากี่วันนะครับ ไม่เกี่ยวกับฝนนะครับ เดี๋ยวลองดู